เอออะไรอะเออใช่วันนี้มีงานเทศกาลข้างหน้าบ้านฉัน ต้องไปดูสักหน่อยแล้วเออ เออตัวเหลืองเฉยเลยปกติจะเป็นหนุ่มหน้าหล่อเนี่ยแหมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงทวดป้าน้าอาทั้งหลายด้วยนะครับอยู่กับผมMeeSUWATนะในวันนี้เราอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Need More Height นะครับหรือต้องการความสูงเพิ่มนั่นเองนะครับผม คือเริ่มเกมมามันก็จะเป็นไอ้หนุ่มตัวหนึ่งที่นอนอยู่หน้าคอมนะแล้วตื่นขึ้นมาดูเหมือนจะมีสวนสนุกอยู่ข้างหน้าบ้านเรานะทุกคนเราไปเช็คกันดีกว่าขณะนี้เวลาแปดโมงนะทุกคนเปิดประตูไปก็จะเป็นห้องพ่อเฮ้ยไปดูพ่อกันดีกว่าพ่อเป็นไงบ้างเฮ้ยพ่อโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยทั้งพ่อทั้งลูกเหยียบเลยเหยียบหน้าเลยนี่เหยียบเลย coffee coffee พ่อหลับสบายเลยเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบโอ้ไปดีกว่าเราไม่กวนพ่อดีกว่าเดี๋ยวพ่อลุกมาเอาเข็มขัดฟาดตูดเรานะทุกคนไป เราไปหน้าบ้านกันดีกว่าทุกคนนี่ buy ticket เอ่อลุง ลุงครับเอ่อพี่พี่ดีกว่าพี่รู้สึกว่าจะไม่มีหนวดไม่น่าแก่ขนาดนั้นนะเออสวัสดีครับผมต้องการซื้อตั๋วกรุณาหน่อยนะครับโอ้ใช่แน่นอนแต่ว่านายจะต้องวัดความสูงก่อนโอ้เริ่มเนอแล้วอ๋อตกลงครับ โอ้วัดความสูงเท่าไหร่วะโอ้โหโคตรเตี้ย ห้า ห้ามิลอ๋อไม่ใช่ ขอโทษด้วยแต่ว่าเธอสูงไม่พอนะ อ๋อทำไมกันครับผมต้องสูงขึ้นเอ้ยเออไปดีกว่า มันบอกว่าต้องการเอ่อสุขภาพที่ดีในตู้แช่แข็งจากตู้แช่แข็งโอ้โห ตู้อย่างกับไอ้นี่ไว้ซ่อนผีอ่ะ เฮ้ยแครอทกินแครอทและสายตาดีมันจะสูงขึ้นได้เหรอวะทุกคน โอ้ยยืดโอ้ยโอ้โหตูดจมไปในเก้าอี้แล้วเฮ้ยไปดูไอ้นี่กันเราสูงพอยังทุกคน โอ้โหข้างในมีอะไรไม่เห็นมีอะไรให้เราเล่นเลยโดดเข้าไปได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ นี่คุย เออช่วยดูใหม่นะครับพอดีตะกี้ผมว่าคุณตรวจผิดนะ อ้าวได้แค่หกนะโอ้โหเพิ่มมาแค่หนึ่งแต่คุณยังไม่สูงพอ ไม่ผมต้องสูงขึ้น ไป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 มีเออ มันบอกว่าให้เราไปหาสุขภาพในตู้เย็นนะทุกคนนี่ตู้เย็น ตู้ซ่อนผีดีๆนี่เองกินกินสลัดโอ้โหยืดโอ้โหไหลไม่ติดกับตัวแล้วไปอยู่ตรงกลางตัวเนี่ยโอ้โหตูดจมไปใน ตูดเข้าไปอยู่ในโต๊ะ <laughs> เราไปดูกันทุกคนว่ามันสูงเท่าไหนนะ โอ้นี่จะนี่สูงเกินครึ่งประตูแล้วเนี่ยทุกคน ไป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  พี่ครับผมมาแล้วโอ้โหผมสูงกว่าพี่อีกนะผมว่าผมควรเข้าได้แล้วล่ะ เออผมซื้อตั๋วได้ยัง เออ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปแก แปดยังสูงไม่พอโอเคการกินอาหารสุขภาพไม่ได้ช่วยเราต้องหาอย่างอื่นแล้ว ออกกำลังกายในห้องของคุณออกกำลังกายไปแล้วพ่อพ่อนี่คือพ่ออ๋อผมนึกว่าพ่อไปแล้วพ่อไม่คิดจะทำอะไรหรอแล้วแล้วแม่ไปไหนพ่อปัจจุบัน <laughs> สูงก็พ่ออีกอะ คือพ่อครับผมแบบว่าผมน่าจะเป็นพ่อพ่อของพ่อของพ่อได้นะ เนี่ยตัวสูงขนาดเนี้ยไปเราไปออกกำลังกายกันทุกคน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โอ้ยยืดเส้นยืดสาย โอ้คาราเต้ เออโอ้โหยืด โอ้ยืดยืดยิ่งกว่ากินผักอีกมั้งเนี่ย ไปดูนี่ทุกคนเราสูงเท่าไหนแล้วเช็ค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 ความสูงกันสักหน่อยไม่น่าถึงนะดูจากรูปแล้ว เออคุณเออ ใช่ฉันรู้ความสูงของคุณ เฮ้ยครึ่งหนึ่งแล้วนี่ถึงปะ เก้าจุดห้า
โอ้โห ก็ยังเตี้ยอยู่ดี
คุณยังไม่สูงพอพี่ครับผมสูงกว่าพี่อีกนะจะบอกให้โอ้ยังสูงไม่พออีกเนี่ยต้องทำอะไรวะเนี่ย วิ่งรอบๆบ้านเอาวิ่งรอบๆบ้านโอ้โหถังขยะรีไซเคิลซะด้วยไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้รถกระเลี่ยมเหลี่ยมในบ้านไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนไปเราวิ่งรอบบ้านกันนะทุกคน เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
สวัสดีฉันคือแมวกวักที่จะกวักไกวยอด สวัสดีฉันคือแมวกวักที่จะกวัดไกวยอดไลค์และก็คนดูมาในคลิปของนาย
<laughs> จริงเหรอเนี่ยว้าวและนายหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
หาซื้อจาก
โอ้ยพูดดีๆดีกว่าใครที่อยากสนับสนุนช่องMeeSUWATนะครับผมสามารถสั่งซื้อตุ๊กตา art toy โมเดลอะไรต่างๆได้นะครับผมมีทั้ง Iron Man Star Wars หรือแม้กระทั่งอะไรตัวนุ่มนิ่มลาบูบูอะไรทั้งหลายที่เขาต่างๆนานาเขาชอบกันนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างและเลื่อนดูที่หน้าเฟซได้นะครับว่าต้องการตัวอะไรและทักแชทไว้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าขอบคุณครับผมไปกันต่อเลยนะนี่วิ่งรอบบ้านเสร็จแล้วพอดีเลยโอ้โหยืดยืดยืด นี่สูงเท่าคำว่า buy ticket เลยนะซื้อตั๋วเนี่ยทุกคนโอ้โหพี่พี่ตัวเท่ากระเองอ๋อไม่ใช่ขอโทษขอโทษเออตอนนี้แหละครับ โอ้ พี่อนุโลมให้ผมไม่หน่อยไม่ได้เหรอสิบสองแล้ว อีกนิดเดียวเองพี่เอ้ยช่วยผมหน่อยก็ได้นะ ไม่ยังไม่ผ่านโอ้ยโอ้ยไม่มีทางแล้วทำไงดีวะเนี่ย ค้นหาสิ่งมีประโยชน์ในทีวีเราไปดูทีวีกันนะทุกคนเผื่อมีประโยชน์เอ้ย เปิดทีวีโอ้โหสูงจนมองไม่เห็นทีวีเนี่ยอย่าสูงเกินไปคุณไม่พอที่จะอะไรเนี่ยพอดีกับประตู เอ่อคนสั่งกินฟรี ไปที่ร้านอาหารตอนนี้สามห้าเจ็ดสี่ สามห้าเจ็ดสี่นี่คือเบอร์ติดต่อใช่ไหม เราลองใช้โทรศัพท์กันนะทุกคน สามห้าเจ็ดสี่โทรออก มีอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหพี่โคตรไว ส่งฟรีทั่วไทยเร็วดังใจนึกฝันอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยทุกคนนี่ไง นี่เขาบอกว่าห้ามสูงเกินไม่งั้นจะออกจากบ้านไม่ได้ผมว่ามันน่าจะมีอีกฉากจบหนึ่งแน่เลย เราลองกินน้ำในบ้านได้ไหมเนี่ยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราสูงเท่าประตูเลยนะทุกคนเราลองกินน้ำในบ้านดิ เอาก็ออกได้นี่ ผมนึกว่ามันเป็นอีกฉากจบแล้วเนี่ย โอ้พี่ต้องให้ผมเข้าแล้วล่ะตัวไหล่ผมไม่ติดกับตัวแล้วเนี่ยนี่ตัวเราลอยหรือว่าเราไอ้นี่ได้วะเนี่ย <laughs> ขาใช่ขาเราปะเนี่ย ตอนนี้ฉันสูงเท่าไหร่อ่ะ ถึงแล้ว สิบห้า ตอนนี้แหละนายเข้าไปได้แล้วเย้ โอ้ดีใจจังเลยเข้าไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนึกว่าฟาร์มแกะ สิ้นสุดดี สิ้นสุดดีภาษาไทยวิบัติมาก คุณเข้าร่วมงานสนุกแล้วคุณเข้าร่วมงานสนุกแล้วหมายถึงเข้าร่วมสวนสนุกแล้วเหรอเออเข้าไปก็โล่งโจ้งเลยนะ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้โอเคครับทุกคนใครที่ชอบเกม Roblox นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องMeeSUWATกันหน่อยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกันได้นะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าผม bye <laughs> สวัสดีชนหมัดเลยนี่ อะไรกูวะเนี่ย